ไอ้หนอนแมลง
น้อย
ขอขอร้องไว้ชีข้าด้วย ข้าผิดไป
น่ารำคาญ ไหนล่ะเจ้าพวกนั้น
โทษที เราไม่ได้ตัวมันมา
ฮะ ทำไมแกถึงไม่ได้ตัวมันมาฮะ
ก็ก็ตอนนั้นเราถูกซุ่มโจมตีโดยพวกที่ไหนก็ไม่รู้ พวกเราเลยต้องถอยกลับมาก่อนอ่ะ
ส่วนแกทั้งที่แกเป็นนักล่าค่าหัวแท้ๆแต่แค่จับเจ้าสองตัวนั้นมาก็ยังทำไม่ได้เลย โอ้ เกือบลืมแกไปซะสนิทเลย
อย่า อย่า
ลาขาด เจ้าเศษสวะ
จักรวรรดิคู่ขนาน
ใช่
ดีเซปติคอนเป็นฝ่ายดีกลับกันออโตบอทก็เป็นฝ่ายร้าย
ใช่ เหมือนนายจะรู้เรื่องนี้ดีนะ
พอดีข้าเคยไปเป็น spy ในฐานพวกมันมาก่อน ก็เลยรู้เรื่องพวกมันอยู่บ้าง
แล้วทำไมนายถึงไม่บอก
ก็ไม่มีใครถามนี่
เอา มันจะไม่ต้องถามด้วยหรอฟ้า
เอาน่าเอาน่าใจเย็นๆก่อน แล้วนายรู้เรื่องนั้นดีแค่ไหน
ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก
งั้นเหรอ งั้นข้าจะเล่าเรื่องมิติของข้าให้ฟัง ก่อนที่สงครามไซเบอร์ทอนจะเริ่ม ไซเบอร์ทอน เคยเป็นดาวที่แสนสงบสุข จนกระทั่งหุ่นมีนามว่าโอไรออน เริ่มเทศนาเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่าสังคมจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้ความรุนแรงเป็นตัวกระตุ้น ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปก็มีพวกที่เห็นด้วยกับเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งโอไรออนมาปรากฏตัวที่สภาสูงเพื่อเสนอแนวคิดตนให้พวกสภาสูงสุดได้ฟัง แต่ทว่าด้วยแนวคิดของเขาทำให้เหล่าสภาจึงไม่อนุมัติ พวกเขาคิดว่าความรุนแรงมันไม่สามารถแก้ไขได้ทุกสิ่ง โอไรออนโกรธแค้นเป็นอย่างมาก พวกเขาเริ่มทำการดัดแปลงร่างกายตนเองกลายเป็นออปติมัสไพรม์ พร้อมผู้ติดตามเขาทั้งหมดให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และประกาศสงครามกับตนอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของเขา พร้อมกับกองกำลังติดอาวุธเพิ่มมากขึ้น เริ่มแรกผู้คนที่ต่อต้านเขาไม่สามารถต่อกรกับเหล่าออโตบอทของมันได้เลย จนกระทั่งหุ่นตัวหนึ่ง จากเมืองโพรเฮก นามว่าเมกาทรอน ผู้มีความกำลังเทียบเท่ากับออปติมัสไพรม์ รวบรวมกองกำลังต่อต้านเข้าด้วยกันและเข้าประหัตประหารกับออโตบอท จึงเป็นที่มาของสงครามแล้วดาวไซเบอร์ทรอนของพวกเรา ก็ล่มสลาย เพราะโดนลูกหลงของสงครามมากเกินไป
งั้นพวกเราที่สู้อยู่ตอนนี้คือพวกออโตบอทในจักรวรรดิคู่ขนาน
ถึงสำหรับผู้นายจะแปลกแต่สำหรับพวกเราเป็นเรื่องปกติ
แล้วในจักรวรรดิคู่ขนานที่นายมาเนี่ยมีข้าอยู่ด้วยหรือเปล่า
มีสิ
เยี่ยม
แล้วนายอยู่ในจักรวาลนี้นานแค่ไหน
ก็ราวๆสามปีกว่า
สามปีแค่ตัวเจ้ากันเลย
ๆใช่
แล้วอยู่ได้ยังไงตัวตั้งสามปีถ้าเป็นตัวข้าคงสติแตกไปแล้ว
แล้วทำไมถึงอยู่เพียงคนเดียวล่ะ
อันที่จริงตอนแรกข้าไม่ได้มาตัวคนเดียวหรอกยังมีสตาร์สตรีมกับเมกาทรอน แต่อีกคนจำไม่ได้ตามมาอีก แต่เพราะพวกเราถูกพวกออโตบอทยิงโจมตีใส่ยานพวกเราซะก่อนตอนมาในจักรวาลแห่งนี้ทำให้พวกเรากระจัดกระจายไปทั่วจักรวาล
ไม่ต้องทำหน้าเศร้าหรอก เพราะว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะได้เจอกับพวกตนเองแน่
นี่นาย ขอบใจนะ
รู้สึกแปลกๆที่เห็นนายขอบคุณอย่างนี้
ทำไมถึงคิดงั้น
ก็เพราะเดมอนจักรวาลของข้าเป็นคนที่โหดเหี้ยมไม่เคยสนใจผู้เดียวกันเลยสักนิดนอกจากตัวเอง
นี่ตัวข้าในจักรวาลนี้เป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่เลยเธอไม่รู้ก็เถอะว่าจะได้หายไปในตั้งสามปี
นานขนาดนั้นคงตายแล้วมั้ง
ก็คงงั้นละมั้งแต่นายแตกต่างจากมันเยอะเลยจำข้าชอบเจ้าในเวอร์ชันนี้ซะแล้วสิเฮ้เฮ้เฮ้
แล้วเราจะยังไงต่อ จะรับพวกอยู่ที่นี่หรือไง
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
ถ้างั้นนายก็มากับพวกเราก่อนไหมล่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังรวบรวมกลุ่มพอที่ตบอดกันอยู่ ระหว่างทางอาจจะเจอพวกพ่อของนายก็ได้
จะดีเหรอทั้งๆที่ข้าไม่เคยรู้จักเจ้ามาก่อนแท้
ดีสิไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ
ว่าเราวงกันเราอยู่
แยกกันเราตายนะ
เฮ้อก็ได้ถ้างั้นข้าไปเตรียมอาวุธก่อน
โอ้
ถึงมันจะไม่มากแต่ข้าก็มีแค่นี้
นั่นเรียกว่าแค่เลยดูยังไงก็ยังชิบหาย
แบบนี้จะเอาไปยังไงเนี่ย